ครับกับสวัสดีครับพี่น้องนักสะสมทุกท่านครับ วันนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะครับจากทางช่องธนะพัฒน์ ชาแนลนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากพี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารจากทางช่องของเรานะครับ ครับวันนี้นะครับเราก็จะมาประกาศรับซื้อนะครับ นะเหรียญ1บาทนะครับ นะ1บาทเล็กนะครับของรัชกาลที่9นะทุกปีทุกพ.ศ.มีลักษณะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราติดตามดูกันนะครับ นะ แล้วก็จะมาแนะนำให้สาระความรู้กับพี่น้องนักสะสมนะเกี่ยวกับเหรียญที่มีราคาเล่นหากันแล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับ มาอัปเดตรายการที่ยังเปิดรับซื้ออยู่นะครับก็มี EP 263 264 265 266 267 268 269 270 271 272 273 274นะครับ รายการเหล่านี้นะครับทางช่องของเรานะฮะยังทำการเปิดรับซื้ออยู่นะครับ หากพี่น้องนักสะสมท่านใดสงสัยอย่างไรนะครับเข้าไปเปิดทวนดูนะฮะ ตามรายการที่บอกไว้นะครับจะได้ไม่พลาดโอกาสและไม่เสียโอกาสกันนะครับ เผื่อทางช่องของเราปิดเป็นบางรายการนะครับจะได้ไม่มาเสียความรู้สึกกันทีหลังนะครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณนะ FC ทุกท่านเลยนะครับ ที่ติดตามนะ ทางช่องของเราด้วยดีเสมอมานะครับ นะไม่ว่าจะเป็นทางช่องธนพัฒน์ ชาแนลหรือช่องรุ่งเรืองชาแนล2513นะครับ ต้องขอขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ ครับมาดูช่วงแนะนำกันนะครับ วันนี้จะมาแนะนำนะเกี่ยวกับเหรียญนะครับเหรียญชุดนะครับ นะที่มีราคาเล่นกันหากันหลักแสนนะครับ นั่นก็คือเหรียญ ช้างไทยนะครับเหรียญช้างไทยนะครับ เหรียญนี้นะครับ นะเป็นเหรียญชุด3เหรียญนะครับนะที่นักสะสมนะครับ นิยมเก็บสะสมนะเป็นชุดนะครับ นะเป็นชุดนะครับ มีด้วยกัน3เหรียญนะ เหรียญเนื้อทองคำนะ2เหรียญเนื้อเงินขัดเงา1เหรียญนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับเนื้อหาเป็นอย่างไรนะครับ เหรียญแรกนะครับเป็นเหรียญช้างไทยนะครับ เป็นเนื้อทองคำนะครับชนิดราคา 4,000 บาทนะครับ นะชนิดราคา 4,000 บาทนะฮะ นะครับ ครับเป็นเนื้อทองคำขัดเงานะครับเป็นเนื้อทองคำขัดเงานะครับ มีราคาเล่นหากันนะครับ นะ หลักหลายหมื่นอยู่นะครับนะประมาณ 4-5 หมื่นบาทนะครับ นะครับ วันนี้จึงมาแนะนำนะครับให้พี่น้องนักสะสมนะครับโดยเฉพาะมือใหม่นะครับได้เรียนรู้และทำความเข้าใจกันนะครับ ว่าเหรียญชนิดไหนนะครับแบบไหนลักษณะแบบไหนถึงมีราคาและเป็นที่นิยมเล่นหากันนะครับก่อนเก็บสะสมนะครับ มาดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับ นะเป็นเหรียญช้างไทยเช่นกันนะครับ นะ เหรียญนี้เป็นเหรียญชนิดราคา 2,000 บาทนะครับ นะชนิดราคา 2,000 บาทนะครับ นะเป็นเหรียญเนื้อทองคำขัดเงานะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับนักสะสมนะครับ นะจะนิยมเก็บเป็นชุดนะครับ นะ ชุดหนึ่งก็มี เหรียญชนิดราคา 4,000 บาทชนิดราคา 2,000 บาทและเหรียญเงินขัดเงาชนิดราคา200 บาทนะครับ นะนี่ก็คือเหรียญชนิดราคา200 บาทนะครับเป็นเหรียญเงินขัดเงานะครับ นะครับสามเหรียญนี้นะครับสามเหรียญนี้ราคาเล่นหากันปัจจุบันนะครับ หลักแสนนะครับ นะหลักแสนนะครับ นะฮะ ขึ้นอยู่กับสภาพนะครับมีกล่องมีอุปกรณ์ครบนะครับ ครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูช่วงที่เราประกาศรับซื้อวันนี้เลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ วันนี้เราจะมาซื้อนะครับเหรียญ1บาทรัชกาลที่9นะครับ นะ ที่เป็นเหรียญเล็กนะครับเป็นเหรียญเล็กนะครับ นะ ที่มีลักษณะนะครับตามภาพตามคลิปเลยนะครับนั่นก็คือนะครับ เหรียญหลังแบบนะครับเป็นเหรียญหลังแบบสังเกตตัวหนังสือเห็นไหมครับ นะตัวหนังสือนะครับ ตัวอักษรนะครับจะกลับนะจะกลับสลับกันเห็นไหมครับ ลักษณะแบบนี้นะครับทางช่องของเรายินดีรับซื้อนะครับ นะ ตั้งแต่500ถึง 1,000 บาทนะครับ นะขึ้นอยู่กับสภาพนะครับขึ้นอยู่กับสภาพความสวยงามหรือผ่านการใช้มามากน้อยเพียงใดนะครับ นะหากพี่น้องนักสะสมท่านใดมีนะครับ นะก็ส่งรูปมาประเมินราคากันนะครับทางไลน์ของเรานะครับ ID ไลน์ของเรานะครับให้ไว้ช่วงต้นคลิปของทุกคลิปนะครับ นะครับหวังว่าคงเข้าใจกันนะครับ นะน้ำหนักนะครับ ต้องอยู่ในเกณฑ์ 3.4 นะครับ 3.4 กรัมนะครับ น้ำหนักคือน้ำหนักมาตรฐานนะครับ นะ ถ้าน้ำหนักไม่ถึงนะครับ นะ ให้พิจารณาไว้ก่อนเลยได้ว่าอาจจะเป็นเหรียญดัดแปลงนะครับโดยการ ขัดเกียร์ลบด้านใดด้านหนึ่งออกนะครับ แล้วก็ แม่ตานะครับพลิกทำขึ้นมานะครับ ปั๊มทับนะครับ เดี๋ยวนี้กลุ่มมิจฉาชีพนะครับได้พัฒนานะครับ นะดัดแปลงเหรียญที่มีราคาเล่นหา นะครับค่อนข้างเยอะนะฮะออกมาระบาดทำให้ราคาเหรียญตกต่ำนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอฝากพี่น้องนักสะสมนะทุกท่านนะครับ นะไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้พี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับ จงประสบโชคดีมีความสุขพบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับเข้ามาในชีวิตและครอบครัว สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ